มือสหน้าขอบคุณค่ะดีที่เจออยู่น่นนนะสิชโชคดีแล้วเนี่ยชโชคดีของเรานะเนี่ยวันนี้เก็บครบแล้วขอไนเมนี่อุ่ยเป็นไงมัง่งสบายดีไหม <S <S สเสียงดังอะไรวะนะขอโทษทุกคน โอ้แล้วเดินนี้ยังไม่ได้แบบว่าเปิดยอดเลยอะทุกคนหิวหนีหิวมาตี้วันดีนะคะ Damn, right. i look incredible come on, man. i'm in this big ass pool i'm in this big ass i'm gonna have some tags only got 20 dollars in my pocket i'm, I'm looking for a dollar this is fucking awesome he lakes a bad he thank you the fans is watching, niggas plottin' the kick. Will I survive will I die? Come on, the picture the possibility, giving me charges, Lord is making it drip. I told the judge I was waiting And that's why I play shit with hyper as a keyhood. He's a teenager. On my mobile, callin' big shots. On a Z major, packing hundreds in my drawers Fuck the law, bitches, I fuck with a passion and I'm living rough and wrong. Catching cases at a fast rate, fallin' in the fast lane. Hustle till the morning, never stop. Till the my as till the day I die. คนโปรวิดีโอพันเพจใครไม่มีเพจโอนได้500นะคะใครจะโอนพักไอจีที่ขึ้นป้ายนะไอจย,อยู่ใช่แต่ว่ามันมีไอจหลักด้วยนะแมนนี่แต่ว่าถ้าไอจีแบบไอจที่เอาไว้แบบตอบทุกคนในบีโก้เนี่ยคืออันนี้เลยที่ขึ้นป้าย i อ t อ x ทถ้าไอหลักจะเป็น UUNNA อนะคะ d อนดีเอ i มม i อินบีโก้บีโก้ a บนไมช o t แคนนอ r อันเซอร์เอว a s วันพี o n l ดีไม่ต้อง DM เอ็มบีกนะทุกคนคือเห็นแต่ตอบไม่ได้นะคะตอบคุยในไอจีนะไอจีโอล m ี่ดีเอนะบีโก้ทำชีบะสวัสดีค่ะพี่นานา h ต n ง y ิวมา โอเค okay, เน no. าะ D M I G O n L y แมนนี่ไอจีอะไรอ่ะเดี๋ยวโฟกับเดี๋ยวฟอกับ,กบหรือว่าใครแบบฟังไม่ชัดก็แอดไอแอนทีไซดเอกมาก,ก็ได้แล้วเดี๋ยวส่งไอจีไอจีหลักให้น้อ หรือว่าใครจะไปฟอร์ต่อ,ตอก็ไอดีเดียวกับบีโก้นะคะไปฟอได้คลิปเต้นเพียบไปไหนไม่ได้แล้วเลิไม่ต้องไป <c oughs> คือเลิกเรียนค่ะ มันผมดีไหมวิดีโอวันตอร์ c ัน o n d m o n New Video ผมมันดีกว่าเหรอแมนนี่ค่ะม่วงมือลั่นได้ปะ่ะมือลั่นมือง่วงเรามือลั่นแบบกดของขวัญให้อะไรเงี้ย the up you want a joke nigga laugh <connect in no liebe> <pi> when you get you got played sweet the your not think it was right you <in no> <deux> <�ori> should have checked it yourself wake up <UCLA> one day 40 years <languages�> old too see the light every day getting darker i'm เล่นโป้ไม่นี่ใช้กับชาวเลยปวดกระดูมไม่มีหรอปวดดุมปวดดุม Oh, yeah, let's take a trip. Just sit back and let us clip with this and don't slip on a funky dope track, jump back, strap with the fat Buddha sack. Mulan, uh, Mulan could follow it. ain't Players don't set trips, or you might get what we call a rack pack. I don't slack when it comes to street. I kick real G, fuck to a gangster beat. It's so sweet. When you got money to spend, I got a proper big tooth, and I'm flying fence. I make ends, spend my hopefulness. That's how it is, and that's how it goes. Act like you know when I creep real slow. Giving love to the players that I know is real G. Hello. The motherfucking world is a ghetto, full of magazines, เรียนที่ไหนเรียนที่บ้านค่ะนึกว่า,าจบแล้วยังเป็นเฟชชี่ยังเป็นเฟชเฟชี่ครับ เชื่อปะพี่ใหญ่วันดีค่ะพี่ปานวันนีค่ะคำแบบนี Eisen ้แปลว่าแปลว่าเชื่อ

ขอบคุณครับแมนนี่เริ่มแล้วเริ่มรัน่นเริ่มรัน่นเริ่มรั่นรอนนี่สนรตรงเอเหรออยากใส่กางเกงบ้างอะเบื่อเปลี่ยนบรรยากาศไง ชอบไหมคะเป็นแบบกางเกงเห็นเขาบอกว่าผ like ู้ชายแพ้กางเกงแบบนี้เยอะนะใช่ไหมแพ้ไหมแพ้ปะเนี่ยกางเกงแบบไหนกางเกงอยู่บ้านไงกางเกงอยู่ห้องสเตย์เลยหรอ ไม่ไกันว่าดีเหับ เอรออรอรอนการเกงอันตรายกรุบกิกระดุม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 นี่ไงปลดกระดุมส่งอันนี้ส่งปลดดุมให้หน่อยอึดอัดของสายเสื้อมากค่ะพี่ๆปลดดุมให้ที ทุกคนไม่ต้องพิมพ์แชทบีโกนะคะพิมพ์ตอบไม่ได้โดนแบนแชทนะ 1K วิดีโอแนวไหนแนวเซ็กซี่นะคะบิกิ ing, play, sexy, นะี่จีสติงคอสเพลเซ็กซี่นะพิมพ์ตอบไม่ได้เดี๋ยวพูดตอบแทนแล้วกันนะคะใครมีอะไรถามเพิ่มเติมทัก i อจีนะไม่ต้องทักแชทบีโกพิมพ์ตอบไม่ได้โดนแบนแชทพี่เอทัก IG นะพี่เอ ใครไม่มีเพชรส่งโอนเงินได้500ใครจะโอนก็ทักไอจีเหมือนกันนะคะหยุดทักมีกโกมานะหยุดทักมีกโกมาเดี๋ยวนี้โอ้วมาหลากมากคืออะไรอ่ะสวยมาก thank you so much baby We get it dope. Except the dot is other pieces why I'm living, yo. Why wow. time is valuable? In. A home, uh. Young, black and powerful. Gotta eat your own. Every day my daughter be grow. You actin cheap with the dough, my heat can flow. Paying doctors when I'm born, a preacher and bumper. That's why cash is needed for my kids to inherit. Gotta pay just for